ครับ วันนี้ก็พา มาดูของการขุดสระขนาดเล็ก ของกรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรนะครับที่ดูแลพี่น้องเกษตรกร อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดพิจิตรซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่นอกเขตชลประทาน ทีนี้วิธีการขุดสระของ กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรก็คือ จะใช้การวัด สระขนาดเล็กจากปริมาตรของดินคือ 1,260 ลูกบาศก์เมตรเป็นหลัก ทีนี้ถ้าประชาชน ที่ยังไม่ได้สระขนาดเล็กถ้ามีความต้องการก็ถือต้องไปเขียนคำร้องขอเพื่อที่จะให้ทางกรมพัฒนาที่ดินจังหวัด พิจิตรนะครับยื่นเรื่องขอสระขนาดเล็กไปยัง ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็จะทำให้ กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรนั้น จัดงบ มาให้กับเกษตรกรที่มีความต้องการขุดสระขนาดเล็กได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็จะดำเนินการนโยบายตามนโยบายของรัฐบาลเป็นหลักคือดูในพื้นที่ที่นอกเขตชลประทานและเกษตรกรต้องการขุดสระเพื่อที่จะเก็บ กักน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งนะครับเพื่อที่จะผ่อนคลายในเรื่องของการที่ขาดแคลนน้ำ การทำเกษตรนะครับก็จึงทำให้ ทางรัฐบาล มอบนโยบายให้กับ กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรมาดูแลพี่น้องเกษตรกรที่มีความต้องการสระขนาดเล็กเป็นปีๆไปซึ่งจะมีนโยบาย ให้กับทางจังหวัดนั้นดูแลพี่น้องเกษตรกรทุกปีครับ
เกษตรกรต้องสมทบอะไรบ้างครับ
เกษตรกรต้องมีเงินสมทบต่อ1สระขนาดเล็กก็คือสระละ 2,500 บาท ครับ โดย ทาง กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรเก็บเงิน จำนวน 2,500 บาทเข้าไปที่กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดพิจิตรและโอนไปยังที่กระทรวงครับ
จังหวัดพิจิตรของเราปีนี้ได้มากี่บ่อกี่สระครับ
จังหวัดพิจิตรที่ได้มาปีนี้ เฉพาะ งบที่สนับสนุนนอกนะครับ ประมาณเกือบ300สระแต่ที่เกษตรกรขอจริงๆเลยก็คือประมาณ156สระ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ได้งบประมาณสนับสนุนเกี่ยวกับสนับสนุนการขุดสระขนาดเล็กเนี่ยจากกรมพัฒนาที่ดินเพิ่มเติมเป็นงบเพิ่มเติมมาอีกเกือบ300สระในจังหวัดพิจิตร
ตอนนี้ยังขอได้อยู่ไหมครับ
จากว่าปีนี้งบประมาณ ทางปิดโครงการแล้วครับ
ปิดโครงการแล้ว
ถ้าเกษตรกรต้องการที่จะขอเพิ่มก็จะให้ เพิ่มได้ตำบลละไม่เกิน24สระ ต่อ1ตำบลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพื้นที่จะต้องอยู่นอกเขตพื้นที่ชลประทาน